มงุมาสมงซุ้น้องค้ากุติกุตังค้าเนาะอควันมันได้กอค่ามาเร่าเพีลิขไวตอนหกสิบเจ็ดค,ค,ค่ะเนาะออมใจหกสิบเลคะเนาะหกบหกตอนหกสิบหกในไหคข้เล่เรียนอีสังลาในจึงเป็นสระอัวน,ค,น,นค่ะเนาะกันตอค่ะเนาะเงขาหเป็นวัดไว้อินเลยนะอ่าตีไต้เขาเน้อความไต่หลวงเขาอําม,มีคะ่ะเยงจังไหนค่ะนสระอัวในมีค่ะนะกกยอนเ เจ็ดในกองถ่ายข้าอโมโอเคสระอัวอ่านว่าสระอัวในขนะเดี๋ยวเลยออกเสียงว่าอัวนนะประกาศออกเสียงว่าอในระดับไลขนะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเรียนบรรเสียงเดี๋ยวเลยเรียนบซเพาอนค่ะอวในขนอตัวไหนค่ะตัวไหนตัวไหนคอว่าบัวอ่านว่าบออัวบัวะคขันาะอันนี้เป็นไรอ่านเหมือนขันนะค่ะ อันอนี้เป็นตอนฝึกรู้อันนี้เป็นตอนฝึกรู้ค่ะฝึกอ่านคําต่อไปนี้เดี๋ยวะเนาะคาเดมลันเดียวคานาว่าอันนี้เป็นอันซอ,อ,อนซุงอันซอนแ,แตมคเนะาะก็เพราะว่ามือป้อนมาหลายคลิปก็เลยหลัดกว่าคานวาวะตัวเจิงหือเจิงเหล็กเซิงเจ้งหือจิงเด้ค่ะนะเนะขาขาโฮมตัวจอมกันค่ะกอัวกัวจอัวจัวโอัอดอวดวัวตอว,วัอวตัว บอ,อ,อ,บอ,บอัวบัวไหนกันเนาะยกก็มาแทงปอ,อ,ปอ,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 อัวปัวอัวอัวไหนกันเนาะแล้วกันเนาะเดี่ยวคะแนนมาถึงอะไรคนะกัวจัวดัวตัวบออัวปัวอัวไหนกันเนาะโอเคปาแทงก็ม่เดี่ยวในมาเสียงเดียรไลฟ์คณะทอมด้วยคณนนะขออัวขัว ฉออัวชัวถออัวถัวผออัวผัวฝออัวฝัวสออัวสัวหออัวหัวอ่าตอนที่ดีแน่เสียงมันเปลี่ยนเราเห็นเสีงเรว่าเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเป็นอักษรสูงค่ะดอกเสียงมันก็ออกจอมเสียงสูงเลยค่ะอะ๋กว่าท่านครับเพราะนั้นแถวในกว่าก็เสียงมันเด็ปเปิงแล้วค่ะนะคออ,คอัวโคว งัวงัวชัวัวชัวซอวัวซัวทอวัวทัวนอวัวนัวมอวัวมัวพอวัวพัวรอวัวรัววอวัววัวหอวัวหัวนะครับเนาะเดี๋ยวเรียมาเดี๋ยวรนมะครัวงัวชัวซัวทัว นัวมัวโพรัวเนาะวัวขัวไหยครับเนาะอาค่ะอันนี้ก็แทงสองอันนี้ค่ะอันนี้เป็นยังพี่น้องค่ะอันนี้เป็นวัวอันนี้เป็นหัวไหนกันเนาะบังว่าอันนี้เป็นวัวอันนี้เป็นโฮไหนครับเอาค่ะได้ก็เรียกว่าตอนหกสิบโคาเข้าค่ะี่ก็ยาวกว่าที่แียวน่อยครับเนาะเอพี่น้องค่ะบางคนก็เขาเอาเสนอกลุ่มเฮนไหนครับวะ ไอ้พี่น้องเขาแอดมาก่อนแล้วค่ะนะมันจะมีเฮนลิกไทยในคาเดย์คาเดเช่บรนพี่น้องเขางแทงคัมค่ะเนาะเขาก็อยู่ที่นั่นกลุ่มนั่นเองก็เฮนลิกไทยต่อถึงหนึ่งตอนหนึ่งมาต่อถึงต่อถึงข้อเสียไปในเร็วคร่ะยังก็คาเดย์ปืนเพรกว่าเรื่อยๆแต่เปิดเปิดปืนเพรกว่าแทงนั่นแหะเนาะมันจะมีปับหลายปับคาร์บอนเนาะไอ้มันเป็นปับที่สองค่ะเนาะก็ตอนหนึ่งปับที่สองก็ยังก็แทงหนาหมูในคาร์เนลก็เป็นอะไรในสั่งซื้อว่าเคยเฮนลิกไทยอยู่ติดเจงก็ อย่าไปเลื่อมก็ไยก็ใช้ไบปันยอก็อย่าไปเรื่อมรัดมาเป้าว่าเคยสิบเฮนแทงเลยครับเนาะป้อมเินเต็มอีเห้งเจอตาเดีกสิบกว่าตั้งนา้ทคกันนะเหนะมือนสุครา